เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมตีของร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ท่านผู้ชมเจ้าขา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไปเปิดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2568 ณ ห้อง Royal Jubilee Ballroom ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ในวันอังคารที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 โดยมีข้าราชการทหารตำรวจ พระภิกษุสงฆ์และบุคคลต่างๆ เข้ารับรางวัลพระราชทาน แม่ดีเด่นแห่งชาติ ลูกกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ ผู้ชนะเลิศการประกวดเขียนเทิดพระคุณของแม่ และผู้มีอุปการะคุณเข้ารับพระราชทานรางวัล ในครั้งนี้หลวงตาสินทรัพย์จรณธรรมโม เข้ารับโล่รางวัลพระราชทานผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ ซึ่งได้รับต่อเนื่องมาเป็นปีที่2นอกจากนี้ยังมีบุคคลซึ่งเป็นลูกศิษย์ที่ร่วมรับพระราชทานรางวัล ประกอบด้วยนางอรัญญาติยานนท์แม่ชีมุกดาพวงพั่วมารดาของแม่ชีเจิ้นรับพระราชทานรางวัลแม่ดีเด่นในปีนี้ โดยการรับรางวัลพระราชทานครั้งนี้ ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อแม่ดีเด่นแห่งชาติจากทั่วประเทศ รวมทั้งคณะศิษยานุศิษย์จากวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์อย่างหาที่สุดไม่ได้เจ้าค่ะท่านผู้ชม
ขอชื่นชมท่านอธิบดีนะครับ เป็นลูกกตัญญูที่เป็นแบบอย่างของคนไทยเรา ขอให้ท่านรักษาความดีตลอดไปนะครับอธิบดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีใจค่ะ เป็นเครื่องการันตีว่าจึงได้รับ
ผมยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ผู้บังคับการกองพิสูจน์ทหารกลางครับ
นายแพทย์อุดมอสุมากุลครับ สาธารณสุขนิเทศ นายแพทย์ทรงคุณวุฒิกระทรวงสาธารณสุขครับ
อัศวินอสุมังกูลพลังงานจังหวัดสมุทรปราการครับ
ข้าราชการบำนาญครับ เป็นครูประชาบาลเก่าครับ
ประไพศรีอัศวุฒิมังค่ะ
มีคุณพ่อเป็นตัวอย่างแบบอย่างพ่อพิมพ์ที่ดีมีคุณแม่ ซึ่งเลี้ยงลูกๆได้เป็นปิยบุตรผลอะไรสุดยอดมากเพราะฉะนั้นขอแสดงความยินดีกับครอบครัวทั้งด้วยนะคะ
ได้รับรางวัลลูกกตัญญูค่ะ
ดีใจมากครับ
ผมได้ลูกผู้มีความกตัญญูครับ
แม่ดีเด่นประจำปี 2568 ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณนะคะที่ลูกๆของแม่น่ะส่งให้แม่ขึ้นมาถึงตรงจุดนี้นะคะ
ก็ขอบคุณลูกๆทุกคนนะคะที่ทำให้แม่ได้มีวันนี้ด้วย ถ้าลูกไม่ได้อยู่เบื้องหลังไม่ได้สนับสนุนก็อาจจะไม่ได้มีวันนี้
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยนะคะที่ได้กรุณาคัดเลือกคณะกรรมการสมาคมสตรีให้เป็นแม่ดีเด่นแห่งชาติ
ขอให้ลูกๆทุกคนมีความสุขนะคะ และขอให้ดูแลคุณแม่อย่างดีตลอดไปด้วย ขอให้เป็นคนดีของประเทศ
ครับในนามของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขอแสดงความยินดีกับแม่ดีเด่นทุกท่านและลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ทุกคนขอให้ทำความดีอย่างนี้สืบไปนะครับบ้านเมืองของเราจะได้มีความสุขนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
พวกเราคือแม่ดีเด่น
แม่ดีเด่นแห่งชาติ
เยี่ยมเยี่ยมตีของร้องเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม